โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับและที่แน่ๆที่ต้องจัดไปครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรานะครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคืนวันนี้1คู่ที่เลือกมาคลึงนะครับไปที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งฟุตบอลลาลิกาสเปนครับนัดแรกของฤดูกาลนะครับ บียาร์เรอัลจะเปิดบ้านเจอกับทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าอย่างฮูเอสกานะครับโดย บียาร์เรอัลเนี่ยอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมา 5 เกมครับสภาพทีมนี่ได้ดานิเอลปาเลโคนะครับที่ไปดึงมาจากบาเลนเซียครับก็คาดว่าน่าจะออกสตาร์ตตัวจริงนะครับเล่นกับบิเซเตอีบอร่าในแดนกลางครับแนวรุกเนี่ยมีทาเคฟุสะคูโบะนะครับ ดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นนะครับที่ยืมตัวต่อมาจากเรอัลมาดริดนะครับจะเล่นกับปาโกอาคาเซครับรวมไปถึงเกราดโมเรโนฝั่งของเวสกาเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับในฐานะแชมป์เซกุนด้าหลังจากที่ตกชั้นไปฤดูกาลเดียวครับตัวหลักก็มีพวกควนเรอัลดาวิดเฟเรนะครับข้างหน้าเป็นชินจิโอกาซากินะครับอดีตหัวหอกของเลสเตอร์ซิตี้ครับ2ฤดูกาลก่อนเจอกันเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับเสมอ 1-1 และ 2-2 ครับแน่นอนก่อนเกมบียาร์เรอัลถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือแน่นอนการเจอเวสกานี่บียาร์เรอัลดูดีกว่าแน่ๆครับแถมการเสริมทัพน่าสนใจมากครับได้ประสบการณ์ของปาเรโคมาแถมมีคูโบะที่จะว่าไปก็เล่นได้ดีในฤดูกาลที่แล้วนะครับกับมายอร์กาครับผมยังชอบไปที่บียาร์เรอัลครับดูแล้วมีโอกาสที่จะเบียดชนะเวสกาได้ไม่ยากนะครับบียาร์เรอัลเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วมีโอกาสสูงที่จะประเดิม3แต้มคืนนี้ครับให้เชียร์บียาร์เรอัลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย